สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดปากโดมนะคะ มากับดาราสาวแล้วก็ดาราชายนะคะ ดาราชายไอ้ที่แสดงเกี่ยวกับหนังประเภทแนววายๆอะค่ะ นี่นะคะ ไปข้างนอกข้างในก่อน วัดของเราอยู่ที่ริมแม่น้ำมูลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างล่างกัน ที่จะไหว้พระก่อน พระลง พระพุทธรูปสีเงินกับพระพุทธรูปสีทองนะคะ เราจะมาไหว้ก่อน นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ เราไหว้สีสีเงินก่อนนะคะ นี่เป็นบริเวณถ้ำนาคีนะคะ ถ้ำนาคี แม่น้ำปากโดมนะคะมาไหลมาประจบกับ กับลำน้ำมูลของเรานะคะ แล้วก็จะมาให้อาหารปลากันนะคะ เป็นเดอีนอตอยู่พูด <coughs> นอต โอเคเราให้อาหารปลากันนะคะ ไอ้บุอิงคือเปลี่ยนขวด บ่ อ๋อใส่อยู่นี่ก็อีกบ่ ลงมาหายท่านมาเนี่ยมีความสุขความเจริญให้นะ
เพราะฝนริน
บอก อุ้ยฝนลีนะจ๊ะ นี่นะคะ เป็นเป็นไอ้ลำโดมนะคะ บริเวณลำโดมที่จะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลนะคะ นี่คือสายน้ำมูลนะคะ ก็ไหลมาบรรจบกันใช่ไหมแม่ เป็นเหมือนฝนจะตกเลยเนาะนี่แหละเฮาสิได้บุญเฮาซุ่มเย็น นี่นะคะลำโดมน้อยของเรา